สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกคนห่างหายกันไปโดนในช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะเอาคลิปนี้ไปลงช่องทางเพจนำนะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังสู่หมู่เจ้าฟัง เรื่องอีหยังบ่ติ คือว่าก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะพี่น้องเนาะ ได้ยินบ่ถ้าบ่ได้ยินขออภัยเด้อพี่น้องเนาะข่อยพยายามจะยับเขาตอนนั้นก็นั่งเว้าอยู่ห้องนอนห้องนอนมันก็ดึกแล้วเนาะก็พยายามจะเว้าเว้าเสียงดังแต่ว่าเพื่อนเพื่อนบ้านก็คือสินอนหมดแล้วล่ะ <laughs> บ่ว่าเสียงจะไปรบกวนเขาบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสิมาเว้าสู่ฟัง กะ ค่อยรู้จัก ก็บ่แม่นว่าเป็นรู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกแบบว่าเฮาเข้าไปเฮ็ดงานนะพี่น้องก็รู้จักคนที่มากหน้าหลายตานะพี่น้องสิมาเว้าสู่ฟังคนประเทศ คนเม็กซิกันเนาะ เขาเจ้าอะนะพี่น้อง มาเขาก็แบบว่าคนเฮามันดิ้นรนต้องอยากมาเฮ็ดงานมาหางานต่างแดนแม่นบ่ คือจั่งคนไทยก็มีหลายคนอยากมาเฮ็ดงานต่างประเทศคืออเมริกาเนาะยกตัวอย่างอเมริกา เพราะว่าเงินมันดีนะพี่น้องเงินมันก็โอเคกว่าอยู่เมืองไทยเฮาประเทศเอ่อบ่แม่น บ่แม่นเม็กซิกันนะพี่น้องอิหยังอ่าโกเปเตลาแม่นบ่ถ้าเว้าถูก กัวเปเตลา กัวปาเตลาหรือกัวกัวปาเตลาโอ๊ยขออภัยเด้อพี่น้องอืมถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ได้นั่นล่ะประเทศนี้หลาย หลายหลายอีหลีที่ข้อยมาพ้ออยู่ร้านอาหารไทยนะพี่น้องเนาะ คือว่า ข้อยไปสัมภาษณ์เขามานะพี่น้องไปสัมภาษณ์เขามาแล้วว่า เขาเจ้าบ่มีใบเด้อพี่น้องเขาเจ้าจะเป็นคล้ายๆว่า หนีแอบแอบเข้ามาประเทศอเมริกานะพี่น้อง ซึ่งเขาเจ้ามาจั่งใดวะติคือมาได้วะติอืมคนไทยก็ยังคือสิคือสิแอบเข้ามาคือเขาบ่ได้บ่จั่งซี้นะพี่น้อง แอบคนละอย่างพี่น้อง คือว่าประเทศเขาน่ะ มันอยู่ติดอเมริกาเอออยู่ติดมันก็เลยได้มาง่ายพี่น้อง ข้อยก็เลยถามเขาว่า มาจั่งใด แอบมาแบบใดนะพี่น้องก็คือว่าคำตอบคือว่า เดินมาพี่น้องย่างมานี่ล่ะเออเดินเท้ามา ลัดป่าลัดดงมาพี่น้องเออคือว่าความที่เขาอยากมาหางานทำอยู่ประเทศความอยากมีชีวิต อยู่รอดอืมดำรงชีวิตอยู่รอดว่าซั่นเถาะอืมเขาเจ้าเฮ็ดทุกวิถีทางนะพี่น้อง ย่างมาพี่น้องย่างลัดป่าลัดดงมานี่ล่ะ เออเพราะว่ามันเป็น ประเทศต่อกันก็เลยได้มา ง่ายอันง่ายคือเขานึกว่าเดินมานี่ล่ะง่ายสำหรับเขาแหละเพราะว่าถามมันสิมาแบบ ขึ้นเครื่องขึ้นหยังขับรถมามันก็ต้องผ่านตมมันก็ต้องเฮ็ดวีซ่าแม่นบ่อันนี้เขาเจ้าหนีมาลักแอบมาก็ต้องย่างลัดป่าลัดดงมาพี่น้องเออหมู่เจ้าฮู้บ่ว่าถ้าเขาเจ้าขึ้นเครื่องนี่ประมาณสี่ชั่วโมงถึงนะพี่น้องแต่ว่าถ้าเขาเจ้าย่างลัดป่าลัดดงมาหนึ่งเดือนค่ะ <laughs> จนข่อยฟังแล้วข่อยอึ้งล่ะแบบต้องมีคนที่พยายามต้องเป็นคนที่พยายามขนาดไหนที่เขาต้องเดินขนาดหนึ่งเดือนนะพี่น้องข้อยก็เลยถามเขาว่าเอาอั่นเวลานอนกินนอนอยู่จั่งใดจั่งซี้นะพี่น้องนอนเขาว่าเขาเจ้านอนอยู่ใต้ร่มไม้ว่าซั่นอืมแต่ละมื้อแต่ละมื้อค่ำย่างไปค่ำไสก็นอนนั่นนอนใต้ร่มไม้เอาบัดทีนี้อาหารการกินเฮ็ดจั่งใดข้อยว่าอาหารการกินคือว่าเขาเจ้าเป้สะพายเป้ใส่มานะพี่น้องอืมเสื้อผ้าเขาเจ้าสิเอามาบ่หลายเดะเอามาแค่ชุดสองชุดแล้วพอได้ใส่พอได้เปลี่ยนมื้อสองมื้อบัดทีนี้อาหารเขาจะเตรียมอาหารเตรียมน้ำมาหลายกว่านะพี่น้องเป้เป้สะพายหนึ่งเดือนเต็มๆนะพี่น้องย่างลัดป่าลัดดงมาข้อยสัมผัสอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะพี่น้องอืมเป็นเรื่องจริงแต่เขาสิบ่บอกว่าเป็นผู้ใดเนาะก็มันก็บ่แม่นแนวที่ดีเออที่จะเอาเรื่องแบบนี้มาเว้าคือว่ามันมีแบบนี้จริงๆพี่น้องก็ชีวิตเขาก็น่าสงสารนะชีวิตแบบว่าความความความจนความคนเฮาถึงมันต้องดิ้นรนมาเฮ็ดงานมาทำงานนะพี่น้องต้องทำต้องใจสู้ใจเอาขนาดไหนหมู่เจ้าคิดเบิ่งย่างเดือนหนึ่งแต่มาแล้วเขาเจ้าก็เมือบ่ได้เด้บัดทีนี้พี่น้องอืมมาแล้วก็เฮ็ดจนรวยพู้นล่ะจั่งเมือเทื่อเดียวเอาเออขากลับนี่ขึ้นเครื่องเมือก็ได้แต่ว่าเจ้าสิบ่สามารถได้เข้ามาอีกจั่งซี้นะพี่น้องเออแต่ว่าขามานี่มันผ่านตมถ้าถ้าเจ้าสิขึ้นเครื่องมาอยู่นี่คือว่ามันดีอย่างหนึ่งนะพี่น้องประเทศอเมริกาอยู่นี่คือว่าถ้าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาก็จะตำรวจตำรวจเขาเจ้าก็บ่ค่อยสนใจต้องมาตรวจมาเช็กตมจั่งซี้มาลงตรวจว่าเออเจ้ามีใบอนุญาตทำงานบ่เจ้ามาวีซาหยังนะพี่น้องอืมประเทศเพราะมันเป็นประเทศใหญ่เนาะมันก็ค่อนข้างที่จะดีหม้องนี้นะพี่น้องดีสำหรับคนที่หนีมาเดะก็บ่ได้สนับสนุนนะพี่น้องอันนี้คือมาแชร์มาแชร์สู่ฟังไม่ได้สนับสนุนไม่ได้เห็นด้วยบ่ได้เห็นดีนำคือว่ามาแชร์ มาแชร์ที่ข้อยได้รู้เรื่องราวของชีวิตเขา ไม่ได้สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้เกลียดบ่ได้ชังนะพี่น้องกับเป็นกลางเนาะกับชีวิตคนเฮามันต้องกินต้องสู้ต้องดิ้นรนนะพี่น้องเออแล้วแต่ผู้ใดจะเลือกทางเดินชีวิตว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดมันก็แล้วแต่แต่ละคนมันบ่คือกันเฮาบ่สามารถที่ไปบงการไปตัดสินชีวิตเขาได้เขาเลือกว่าเขามาแบบนี้เขาโอเคเขาก็บ่เป็นหยังพี่น้องชีวิตเขาบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตเขาอยู่แบบเป็นกลางๆนะมาเว้าสู่ฟังก็หลายหลายคนส่วนมากคนประเทศนี้จะเข้ามาแบบไม่มีวีซ่านะพี่น้องแล้วก็ร้านอาหารไทยส่วนมากก็รับคนประเทศนี้เพราะว่าหยังที่เขาขยันพี่น้องเขาขยันเขาทำงานขยันเขาบ่บ่ก็มีอยู่ล่ะขี้เกียจแต่ว่าส่วนใหญ่จะขยันแต่ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้เดะแต่คุยกันก็คุยแบบภาษาใบ้เอานะพี่น้องภาษาอังกฤษเขาจะแบบว่างัวปลาถึงขั้นไม่ได้เลยจังซี้นะพี่น้องเออนั่นล่ะกะแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานเก่งจ้ะอืมเฮ็ดงานเก่งเฮ็ดงานแบบว่าใช้ความจำเอาใจสู้ว่าซั่นเถาะนั่นล่ะก็ดีกว่าอยู่ประเทศเจ้าของที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำว่าซั้นมีแต่หนี้แต่สินเนาะพี่น้องเนาะเมืองไทยเราคือกันจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็ต้องดิ้นรนแม่นบ่คลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องเราเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเออเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะอยากไล่ข้อยตอนนี้มันก็จักทุ่มล่ะจะห้าทุ่มแล้วพี่น้องเลิกงานมาเนาะก็อยู่ห้องนอนเขามาเว้ามาแหกปากร้องเอ้ามาแหกปากเว้าเดี๋ยวเขาเจ้าสิด่าเอาเนาะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องไปแล้ว